ข้อ สิบห้า โจทย์บอกว่าความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทั้งสามเป็นจำนวนเต็มบวกที่เรียงกันเป็นลำดับเลขเลขคณิต ความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมมุมฉากนะ ที่เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วเรียงกันเป็นลำดับเลขาคณิตเออเลขคณิต จะเอาเลขาให้ได้เลย โจทย์ถามว่าจะหารด้วยจำนวนใดในข้อใดต่อไปนี้ลงตัว แปลว่าแปลว่าแปลว่าถ้าเราหาความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมมุมฉากออกมาเนี่ย มันน่าจะทำให้เราดูออกว่าอะไรมันน่าจะหารได้แน่ๆ อันนี้คือคาดหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะงั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ถามว่าความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมเนี่ยมันถูกหารด้วยเลขอะไรลงตัว ความยาวรอบรูปใช่ไหมของสามเหลี่ยมมุมฉาก จะถูกหารด้วยเลขอะไรลงตัวนั่นเอง เพราะงั้นอันดับแรกเนี่ยเราก็จะต้องกำหนดด้านของสามเหลี่ยมขึ้นมาสามด้านถูกไหม เราก็จะกำหนดด้านของสามเหลี่ยมสามด้าน แล้วก็จะต้องให้เป็นลำดับเลขคณิตด้วยนะลำดับเลขคณิตเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงก็คือแต่ละพจน์เนี่ยจะอยู่ห่างกันเท่าเท่ากับเท่ากับบวก d นั่นเอง เพราะงั้นถ้าเรากำหนดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็น a ถูกไหมด้านหนึ่งก็จะเป็น a ด้านถัดมาก็ควรจะเป็น a บวก d แล้วอีกด้านหนึ่งก็ควรจะเป็น a แล้วก็บวกด้วย สอง ดี ใช่ปะคือแต่ละด้านเนี่ยจะห่างกันได้โดยบวก d นั่นเอง เป็นไปตามความสัมพันธ์ของลำดับเลขคณิต แต่เพื่อความง่าย จริงๆเราจะทำแบบนี้ก็ได้นะ เราอาจจะเปลี่ยนให้เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเปลี่ยนให้เป็นให้ตัวตรงกลางเป็น a ไป แล้วก็ตัวตรงซ้ายเป็น a ลบ d ก็คือด้านสั้นสุดเป็น a ลบ d แล้วก็ด้านที่ยาวที่สุดเป็น a บวก d อย่างนี้ก็ได้ จะแบบบนหรือแบบล่างก็ได้นะ แล้วแต่ถนัด หลังจากนั้นเราก็จะได้ด้านทั้งหมดสามด้านมาแล้ว ก็คือมี a ลบ d มี a แล้วก็ a บวก d นี่คือด้านทั้งหมดสามด้าน เดี๋ยวเราก็เอาลงไปใส่ในรูป แค่พอเห็นภาพ A กับ A ลบ D เป็นด้านไหนก็ได้นะที่ไม่ใช่ด้านตรงข้ามมุมฉาก สมมุติให้ด้านนี้เป็น A ลบ D ด้านนี้เป็น A ยังไงด้านที่ยาวที่สุดก็ควรจะเป็น A บวก D นั่นเอง เสร็จแล้ว นึกถึงสามเหลี่ยมมุมฉากนึกถึงอะไรก็ต้องนึกถึง พีทาโกรัสจริงปะ จากพีทาโกรัสว่ายังไง ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง จะต้องมีค่าเท่ากับอีกสองด้านที่เหลือ กำลังสองแล้วก็บวกกัน ก็จะกลายเป็นแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ กระจายเลยแล้วกัน ก็จะกลายเป็น กำลังสองสมบูรณ์ หน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสอง ฝั่งขวามือ อันนี้เป็น a กำลังสองอีกก้อนหนึ่ง เหมือนก้อนซ้ายแต่ว่าตรงกลางเป็นลบก็จะเป็น หน้ากำลังสองลบ สองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง จากตรงนี้เห็นไหมว่าซ้ายมือกับขวามือเนี่ยมีอะไรที่มันสามารถจัดการได้ อ่ะมองไป ซ้ายมือมี a กำลังสองขวามือก็มี a กำลังสอง ใช่ไหมตัดกันได้ หายไปหนึ่งตัว แบบนึงนะ นี่ เอ๊ะ ว่าเปลี่ยนหัวปากกาแล้วนะ อ๋อ เหมือนเอง a กำลังสอง ใช่ไหมกำจัด ข้างละตัวก็คือเอา a กำลังสองลบออกทั้งสองข้างหรือย้ายมาลบกันก็ได้แล้วก็มีอะไรอีก มี d กำลังสอง ก็จากการหายไป เพราะงั้นสุดท้ายซ้ายมือเหลือ สอง เอ ดี ขวามือเหลือ a กำลังสองลบ สอง เอ ดี แล้วทำไงต่อ เราก็จะได้ว่าเป็น สอง เอ ดี มีค่าเท่ากับ a กำลังสองแล้วก็ลบด้วย สอง เอ ดี ถูกไหม ย้ายทั้งหมดไปกองข้างเดียวกันแล้วกันก็คือย้ายทั้งหมดมาอยู่ฝั่งขวา ก็คือย้ายลบ สอง เอ ดี ไปลบฝั่งขวาใช่ปะแต่ว่า เอามาเขียนใหม่ที่ฝั่งด้านซ้าย ก็จะกลายเป็น a กำลังสองลบ สี่ เอ ดี มีค่าเท่ากับศูนย์ แล้วเราก็ดึงตัวร่วมออกมาก็จะกลายเป็น a คูณกับวงเล็บ a ลบ สี่ ดี มีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ปะ จากตรงนี้ มันอยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบมาแล้วนะ เราก็เลยสรุปได้ว่า a ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ตัวหนึ่งใช่ไหมกับ a ลบ สี่ ดี มีค่าเท่ากับศูนย์อีกอันหนึ่ง แน่นอนว่า a เท่ากับศูนย์เป็นไงเป็นไปไม่ได้ เหตุผลเพราะว่าความยาวด้านเนี่ยมันไม่ควรเป็นศูนย์แล้วก็ไม่ควรจะติดลบด้วย คือ d เนี่ยมันต้องเป็นตัวเลขสักตัวแน่ๆเพราะงั้นอย่างอันนี้ก็จะตอบว่าเป็นไปไม่ได้ ก็จะเหลือฝั่งขวา ฝั่งขวาตรงนี้ทำต่อก็จะกลายเป็น A มีค่าเท่ากับ สี่ ดี แล้วก็ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะ ก็พักไว้อย่างนี้แหละ เสร็จแล้วอันนี้เราได้ความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ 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 D มา ถูกปะ หลังจากนั้นเราก็จะพยายามไปหาความยาวรอบรูปซะ อ้าว จาก อย่าเรียกว่าจากหาดีกว่า หาความยาวรอบรูป สามเหลี่ยมมุมฉาก ใช่ไหม ให้เป็นตัวแปรอะไรดี S ละกัน มีค่าเท่ากับ A ลบ D บวก A แล้วก็บวกด้วย A บวก D เปิดวงเล็บออกมา ก็จะกลายเป็น A ลบ D บวก A แล้วก็บวกด้วย A ลบ A บวก D ใช่ไหม ก็จะมี D ตัดกันได้ สุดท้ายก็จะเหลืออยู่แค่ A A A ก็คือ สาม A นั่นเอง เราก็จะได้ว่า S นั้นมีค่าเท่ากับ สาม A ใช่ป่ะ ถ้าเราดูจากรูปตรงนี้ ตรงเนี้ยแปลว่า ยังไง A มันจะต้องเป็นจำนวน โจทย์เนี่ยบอกอยู่ว่ามันต้องเป็นจำนวนเต็มใช่ป่ะ นั่นก็แปลว่ายังไง A ตัวเนี้ยก็ต้องเป็นจำนวนเต็มแน่นอน จริงไหม ความยาวรอบรูปเป็นจำนวนเต็ม แปลว่า A น่าจะเป็นจำนวนเต็ม ใช่ไหม ถ้า A เป็นสัก หนึ่งจุดห้า เงี้ย คูณออกมาก็จะไม่ได้จำนวนเต็ม อย่างตรงนี้ ถ้าสถานการณ์อย่างนี้นะ ก็แปลว่า สาม เนี่ย หารลงตัวแน่ๆ แต่ว่าไม่มีในช้อย เราก็เลยทำการแทนเพิ่ม ก็เปลี่ยนใหม่เป็นให้ A ตัวนี้กลายไปเป็น สี่ ดี ซะ ก็เลยได้เป็น สาม คูณกับ สี่ ดี ซึ่งนั่นก็คือ S มีค่าเท่ากับ สิบสอง ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ชัดเจนว่า สิบสอง ต้องหารลงตัวแน่ๆ เพราะงั้นจากตรงนี้ก็เลยสรุปได้เลยว่าความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมมุมฉากที่ความยาวด้านเป็นลำดับเลขคณิต จะสามารถหารด้วย สิบสอง ลงตัวนั่นเอง จริงๆเราก็ได้ สาม ก็ได้ สิบสอง ก็ได้ มากกว่าน้อยกว่านั้นอย่างอื่นได้ปะ หก ก็ได้ หก ก็ได้จริงปะ อันนี้ก็คือคำตอบนั่นเอง ตอบข้อ ข้อที่สี่ ใช่ปะ สิบสอง สามารถหารลงตัวได้ เราจะทำทั้งๆที่มันยังเป็น A A บวก D แล้วก็ A บวก สอง ดี ก็ได้เหมือนกันนะ คือความเร็วอาจจะไม่ต่างกันมาก นิดๆหน่อยๆ ยกเว้นว่าข้อที่มันมีพวกแบบยกกำลังสองอะไรเงี้ยที่มันมีสองสมการเนี่ย อันนั้นเนี่ยอาจจะแตกต่างกันเยอะนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับ ไม่ได้ถึงกันนานแบบถึงขนาดเป็นระดับแบบเป็นนาทีนะ บางคนแบบ นึกว่าใช้เวลาเป็นนาทีไม่นานขนาดนั้น เห็นป่ะ ตอนแรกเราแทนสามลงไป ปรากฏว่ามันไม่มีคำตอบ เราก็เลยลองเปลี่ยนใหม่ให้กลายเป็น สี่ ดี จริงๆแล้วบางคนก็บอกว่า <laughs> ก็ควรจะลองหาความยาวรอบรูออกมาก่อน เพื่อเราจะได้รู้ไงว่าเราต้องทำอะไรต่อ แต่จริงๆแล้ว ยังไงปลายทางก็ต้องมาถึงตรงนี้อยู่ดี เพราะงั้นโจทย์ข้อนี้ถือว่าเป็นไปตามแนวทางเลยนะ อืม ถ้าลองทำมาจะรู้สึกว่าข้อหลังๆเริ่มเริ่มยากขึ้นแล้วนะ สำหรับข้อสอบคณิตศาสตร์สองเนี่ย บางข้อนี่ให้ความรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับเลขหนึ่งเลยนะ คณิตศาสตร์หนึ่ง อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ข้อ ข้อที่สิบหกกัน